Traffic Channel T V Online.
ด่วน คลองระพีพัฒน์น้ำลดอย่างรวดเร็วจนน่าใจหายชาวสวนปาล์มเดือดร้อนหนัก ชาวนาระทมรุดร้องผู้เกี่ยวข้อง ชาวบ้านเดือดร้อนหนักวอนภาครัฐช่วยแก้ไขด่วน เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทย นายมนัสพุทธรัตน์และ
นี่เป็นเป็นข้อ
คุณอรุณีชีสังวร
ให้ทราบ
เลขากลุ่มชาวสวนปาล์มน้ำมันระพีพัฒน์พร้อมด้วยเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน และตัวแทนเกษตรกรผู้ทำนา เข้าร่วมร้องเรียนเนื่องจากน้ำในคลองระพีพัฒน์ลดอย่างน่าใจหายกับกรมชลประทาน
โชว์เลยถูโชว์เลย
ไปพบกับภาพข่าวและบรรยากาศของการประชุมเพื่อที่จะหาวิธีในการแก้ไขให้กับเกษตรกรในการปลูกปาล์มและก็ทำนาข้าวครับ
คือคือคือเราเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าชลประทานเขาคุยกันกับ กลุ่ม เรียกกลุ่ม กลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่มข้าราชการกลุ่ม ผู้นำท้องถิ่น ว่ายังไง แล้วเราไม่รู้อยู่วันเดียวน้ำแห้งเลย นะครับมันก็มันจะทำท่าจะแห้งมาหลายวันแล้วนะครับพอก็เปิดประตูมาปั๊บแห้งเลย นะครับน้ำไม่เข้าคลองเลย อย่างนี้เราจะเราจะทำยังไง ซึ่งชลประทานเขาก็อ้างว่าเขารับผิดชอบแค่ชลประทานคลองสิบสามเนี่ย ก็จะรับผิดชอบอยู่ที่ อยู่ที่แค่คลอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม คลองเก้ามันอยู่แล้วพีพัฒน์แยกตกเราบอกว่ามันไม่ใช่ไง เพราะการกระทำของท่านเนี่ยท่านเปิดหมดเนี่ย ระดับน้ำในคลองสามมันลด มันไม่สามารถที่จะยกระดับตรงนู้น ยกระดับน้ำให้สูงและผ่านเข้าประตูน้ำแยกระพีพัฒน์แยกตกได้ นะครับ
ผักของเราเสียหายนะ
เออนั่นเป็นท่าน
เออตอนนั้นตอนนั้นไม่เห็นมีดันเลย
เออไม่เห็นต้องดันน้ำอันนี้เป็นเป็นข้อที่อยากอยากอยากพูดขึ้นมาเพื่อให้ทราบว่ามันเคยมีประเด็นแบบนี้แต่มันไม่เคยต้องใช้น้ำสิบสามไปดันแบบนี้
เออ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะตอนนั้นนะทำไมเราถึงรู้รู้ไหมเพราะเราวัดค่าน้ำ
ตาม ใช่ต้องซื้อเครื่องวัดมาเลย
ค่าน้ำมันเปลี่ยน เออเป็นน้ำเค็มเข้ามา ด้วยความเสียหาย ลองลองลองพิจารณาดิ
เกี่ยวส่วนต้องเก็บเข้ามา มันจำเป็นแต่ว่าทีนี้ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าถ้าน้ำไม่พอท่านต้องดูว่าน้ำไม่เขื่อนจริงๆแล้วมันมีเท่าไหร่พอเลี้ยงได้กี่เดือนแต่ถ้ามันเกิดปัญหาพอปล่อยอย่างนี้แล้วมันเดือนเดียวแล้วมันจบเนี่ยผมว่าตายยกฝูงเลยต้องไปอย่างนั้น นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแทนที่จะกลายเป็นกลุ่มเป็นบอลแล้วก็มาชดเชยได้
อ่า
นะครับควรจะตายยกฝูงเนี่ย
คือตายหมดเลย
คือคือต้องจัดการ
และถนนก็จะพังด้วย
แล้วเขตเลยต่ำลงมาจะเป็นของตำบลชำเอ่อบึงบอนกับบึงบาวิทตั้งท่อใหญ่ๆสามเครื่องนะฮะทางหมู่หมู่หมู่หกหมู่เจ็ดบึงกาสามคลองเก้าแห้งสนิทเดินข้ามคลองได้ค่ะ ค่ะท่านไปดูได้เลยค่ะ
สั่งมาหน่วยหน่วยรอง หน่วยท่านนะครับถ้าท่านเป็นคนปฏิบัติเนี่ยไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ นะครับเราจะเป็นลำบาก
แต่จริงๆวันนี้เรามาเพื่อให้ท่านสบายใจนะคะ
ให้สบายใจว่าเราเราไม่ถูกไม่ตีท่าน
เรามาเพื่อให้ท่านสบายใจว่าเราเราเดือดร้อนจริงๆแล้วถ้าเกิดการกระทำที่ทำแบบเนี้ยถ้าเกิดเบื้องบนทำแบบเนี้ยแล้วประชาชนเดือดร้อนมากมายขนาดเนี้ย เราคิดว่าท่านน่าจะสบายใจที่เราจะมาช่วยให้ท่าน
ครับคือเข้าใจเข้าใจครับคือ
สามารถช่วยช่วยพวกเราได้จริงๆค่ะ
มามาพูดมาคุยกันแบบนี้ดีครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราเราจะได้ปรับความเข้าใจกันหรือว่าสื่อสารกันให้มันตรงกันนะครับว่าสิ่งที่กรมชลประทานทำอยู่คืออะไรนะครับทางเกษตรกรมีปัญหาความเดือดร้อนหรือมีข้อกังวลใจอะไรนะครับเราจะได้สื่อสารให้เข้าใจกันนะครับผมพวกผมเองเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติที่อยู่ในพื้นที่
ใช่ใช่
นะครับผมบอกตามตรงว่ายังไงผมก็อยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
หน่วยปฏิบัติ เออ ครับ
พูดง่ายๆคืออาชีพผมอยู่ที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นถามว่าผมเนี่ยจะไปดูแลหรือว่าไปไปจัดการโดยที่ให้พื้นที่กับคนเดือดร้อนเนี่ยมันก็คงไม่ถูกนะครับผมอันนี้ผมผมพูดให้ทุกคนฟังก่อนเพื่อให้สบายใจขึ้นนะครับผมเข้าใจดีทุกวันนี้นะครับเมื่อน้ำระดับน้ำลดลงผมรู้อยู่แล้วครับเกษตรกรทุกคนกังวลนะครับทุกพื้นที่มีปัญหาแน่นอนระดับน้ำที่มันลดลงไปแห้งไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยด้วยปริมาณน้ำที่มีจำกัดนะครับด้วยทรัพยากรที่เรามีด้วยวิธีการจัดการหรือด้วยทางด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแต่เพียงแต่ว่าอย่างอย่างกรณีบางกรณีนะครับอย่างอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมคงต้องหารือก่อนว่าอ่ะหน่วยเหนือว่ายังไงในพื้นที่เขามีข้อกังวลแบบนี้ถ้าเขาบอกว่าอ่ะโอเคครับคุณชะลอได้หรือได้อะไรได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราปฏิบัติเลยนะครับ
ครับเข้าใจเข้าใจ ท่านรู้
ก็จะเป็น
มันมาคลองสิบสามแยกออกนะครับก็เข้าได้ไหม คือคือคือผมผมเข้าใจ เข้าใจแล้วแต่ทีนี้ผมถามว่าผมไม่ได้มีแต่คลองเก้าทีนี้พูดถึงแต่คลองเก้าไปแล้วคลองสิบสามแยกออกนะครับที่ตรงตรงตรงปากท่อนะครับน้ำมันเข้าได้ไหมต้องถามพวกคลองสิบสามนะเขาว่ายังไงจะทำยังไงให้เขาได้น้ำด้วย นะครับ
ไม่ถ้าสิบสี่เขาบอกว่าจะต้องเป็นของนครนายกใช่ไหม
เออคลองนครนายกต้องประสานนครนายก
ทั้งสิบสี่อ่ะเดี๋ยวหัวหน้าเขาจะประสานทางส่งน้ำให้หัวหน้ายกเพราะว่ามันเป็น
เอออย่างนี้คุยอย่างนี้คุยให้จบนะครับอย่าจบแต่คลองเก้า
เป็นเป็นน้ำอีกเส้นหนึ่ง ครับ ส่วนส่วนส่วนของน้ำพิพัฒน์เนี่ยสามเส้นแดงๆนะมันมาจากบนอันนี้ของพิพัฒน์ครับ แล้วมันจะตัดที่แยกใต้แยกตก
นะ
แยกใต้เนี่ยมันจะลงคลองสิบสามโดยตรงเนี่ยเขาสั่งมาแยกนี้เนี่ยเป็นเส้นหลักอย่างที่หัวหน้าเขาบอกอธิบายไปบ้างนะครับเป็นหลักเขาก็ไปเบาไปไปเบาแยกใต้ไอ้แยกตกตรงเนี้ยแยกตกเนี้ยมันเลี้ยงของสิบสิบเอ็ดสิบสอง อะไรอะไรพวกนี้ของแปดของสิบของเก้าของแปดของเจ็ดแบบเนี้ยตอนนี้ที่น้ำมันแห้งเพราะว่าเขาตักมามาฝั่งนี้ต้องเป็นส่วนใหญ่อันนี้วิธีแก้ปัญหาก็คือจะตักฝั่งเนี้ยให้มากับแยกตกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะได้มาเลี้ยงคลองพิพัฒน์แยกตก มันก็จะเริ่มเลี้ยงคลองเก้าของแปดของเจ็ด
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวจะหารือกันทางผู้ใหญ่ที่หัวหน้าเขาเขาแจ้งหมดแล้วครับ
แล้วแยกออกแยกออกคุยกันแยกออกก็มีได้ แยกออกของสิบสี่ คือคือเกษตรกรเราเนี่ยเห็นแล้วก็ตกใจไม่เคยมีปรากฏการณ์ว่าจะเปิดประตูน้ำของสิบสาม ทุกบานยกหมดเลย นะครับเราก็เช็คข่าวและไปได้ข่าวว่าเอ้ยเอาไปผลักดันน้ำแม่น้ำบางปะกงนะครับ มันเมื่อก่อนเนี่ยจะเอาน้ำ น้ำจืดเนี่ยไปผลักดันน้ำที่ประปานะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มันลามมาในแม่น้ำบางปะกงปรากฏว่าเราก็เกษตรกรก็ตกใจนะครับว่าเราเป็นเกษตรกรถ้าน้ำหายไปขนาดนั้นเอาไปผลักดันน้ำเค็มแม่น้ำบางปะกงเนี่ย แล้วถ้าเราขาดน้ำเรา จะทำยังไงตอนนี้น้ำเริ่มแห้งนะครับในคลองเดี๋ยวเชิญนักข่าวไปดู นะครับปรากฏว่าเรามาได้รับการอธิบายว่า คลองประเวศน้ำเค็มมันเข้า นะครับแล้วก็จะผลักดันน้ำเค็ม แล้วก็ทางชลประทานก็ขอว่าให้เรา ให้เราเนี่ยมามาดูอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ว่า ระดับน้ำที่เขาจะเพิ่มมาให้ในคลองสิบสามหรือคลองระพีพัฒน์มันจะเพิ่มขึ้นระดับเท่าไหร่ถึงสามสิบเซนที่หายไปไหม นะครับเกษตรกรเราก็รับฟังแล้วก็วันที่สามเราก็จะมา
ตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตนี่นะครับ
ตอนนี้มันก็มันก็เริ่มนะครับมันเริ่มแห้งแต่มันยังไม่วิกฤตเพราะน้ำมันอยู่ๆมันหายเลยเราก็ตกใจ นะครับนะครับเราก็ต้องต้องแก้ไขก่อนไม่ใช่ปล่อยมันวิกฤตแล้ว ถึงจะ มาถามมาสอบมาถามให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้ว ในส่วนตรงนี้ชาวบ้านเกษตรกรก็จะรอรอคำตอบจากกรมธรรม์อะไรวันไหนครับก็ถึงจะมีการแก้ไขดำเนินการให้
ก็วันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้นะครับ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ตามตามที่เราตกลงเราจะทำไงต่อ
ก็ต้อง
ครับเอาจริงๆครับที่ผมมาวันนี้ก็คือผมมาในนามของชาวเกษตรกรนะครับ ว่าเดือดร้อนมันถูก นะครับคือผมเข้าใจอยู่แล้วครับผมเกิดที่อำเภอหนองเสือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำเภอหนองเสือผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นชาวเกษตรกรที่นะครับน้ำปัจจัยหลัก แต่ตอนนี้กำลังจะเอาน้ำเนี่ยไปผลักดันน้ำทะเลนะครับวันนี้ผมจึงเป็นตัวแทนแล้วก็มาพร้อมกับชาวบ้านมาสอบถามหัวหน้า ครับถ้าเกิดว่า อำเภอหนองเสือเนี่ยเดือดร้อนเรื่องน้ำแล้วน้ำขาดเนี่ยหัวหน้าเนี่ยจะมีการแก้ไข แต่หัวหน้าเขาได้พูดแล้วได้รับปากพวกเราแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะผลักน้ำไปให้ชาวเกษตรกรพวกเราได้มีน้ำใช้ นะครับพอผมได้ยินอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคยินดีนะครับแต่เดี๋ยวหัวหน้าบอกว่ามันใช้เวลาสี่วันนะครับใช้เวลาสี่วันกว่าจะผลักน้ำมาให้เกษตรกรทางหนองเสือได้ใช้ได้จากคลองสิบจนไปถึงคลองเจ็ดแปดนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ผมจะมาดู
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูช่วงนี้ไปดูสถานที่จริงเลย
ก็ได้นะครับไปดูได้เพราะว่าตอนนี้คลองเก้าน้ำก็ขาดเยอะแล้วนะ
ฮะ
พูดง่ายๆว่าอีกสักสองสามวันนี้น้ำคงจะแห้งปลอดคลองนะครับอาจจะถึงขั้นเดินข้ามคลองได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหัวหน้าเขารับปากแล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเราแก้ไขตรงนี้ให้เราแก้ไขให้ถ้าเกิดว่ามีน้ำใช้ชาวเกษตรกรไม่เดือดร้อนเราก็ไม่ต้องมา
Traffic Channel T V Online.